กราบสวัสดีกันด้วยครับผมก็อยู่ผมอีกแล้วฮะโอ้โนหนึ่งนะก็วันนี้ฮะอยู่ผมกับงบ สามพัน เรียกว่าเมื่อวานผมตบราชนีไปสองตัว double โคตรโหดเออกระโดดถีบกันเลยทีเดียว มาวันนี้ก็มาที่งบ สามพัน นะเออแต่ว่ายังไงดีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราจะห้องสุดเลยไหมห้องห้าสิบเลยไหมมามามาเดือดๆหน่อยดีกว่ามีใครเล่นวะไม่น่าจะมีคนเล่นเพราะมันเป็นห้องที่แบบโคตรแพงอืมมาก็ห้องนี้นะคอนนะคอนนะตันสุดอยู่ที่ห้าพันนะตามสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบโอ้โหเรียกว่าบันเทิงสามสองหนึ่งครับไปครับไปครับตัวบางๆก่อนโอ้โหแม่งไม่บางว่ะเอออย่ารีบอย่ารีบเปิดไปก่อนเปิดไปตัวละทีโอ้ฮึบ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 เชี่ยตึงเชี่ยตึงเอ้ยได้อยู่เออมันขึ้นเร็วฮะบอกเลยว่ามันขึ้นเร็วแล้วมันก็ไปเร็วเหมือนกันเฮ้ยฮะนิ่ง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 โอ้นิ่งนิ่งเฮ้ยฮ่าฮ่าลั่นลั่นอันเนี้ยไม่นิ่มนะลั่นลั่นนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โหเดือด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 ครับเดือดเดือดครับผุดผุดครับผุดผุดเลยฮะโอ้สวยเดือดเดือดครับเดือดเดือดครับร้อนผุดผุดหยุดไม่อยู่ฮะเฮ้ยแพงอยู่เหมือนกันละครับดอกอะไรเงี้ยแพงอยู่เหมือนกันนะครับต่อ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 ไปต่อต่อไปเฮ้ยกระต่ายตัวนี้เท่าไหร่อืมยากต่อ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 ไปอีกตัวป่ะหนึ่งสองโอ้โหไปเลิกพอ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 โอ้โหตัวแรกตัวเดียวเลยตัวเดียวปัดจบเลยเข้มๆเลยโอ้ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เป็นคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้บายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.